สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ วันนี้เราก็มีสาระดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับนี้เราก็จะมี วิธีการ ทำข้อความ ตอบกลับ อัตโนมัตินะคะใน Facebook Fanpage นะคะสำหรับ ร้านค้าออนไลน์นะคะที่ มีการขายสินค้าใน Facebook Fanpage นะคะแล้วต้องการให้มีข้อความตอบกลับนะคะ เมื่อมีลูกค้ามาสอบถามนะคะเมื่อตอนที่เราไม่อยู่หรือว่า ไม่ได้ออนไลน์ใช้งานอยู่นั่นเองนะคะ สมมุติว่ามีลูกค้าทักข้อความหรือว่าทักแชทมาปุ๊บ ก็จะมีข้อความตอบกลับไปทันทีนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีการตั้งค่าข้อความนะคะว่าเราถ้าเกิดเราอยากหรือว่าต้องการให้ Facebook Fanpage ของเรานะคะมีข้อความตอบกลับเราจะทำยังไงนะคะต้องไปตั้งค่าตรงไหน อันดับแรกนะคะก็ให้เรานะคะเข้ามาที่ Facebook Fanpage ที่เราต้องการตั้งค่านะคะหรือว่ากำหนดข้อความนั่นเองนะคะ สังเกตที่แถบด้านบนนะคะก็จะมีเป็นเมนูนะคะการตั้งค่านะคะให้คลิกเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะในแถบเมนู ด้าน ขวามือนะคะไม่ใช่ด้านขวามือด้านซ้ายมือ ก็จะมี ในส่วนของการรับส่งข้อความนะคะก็ให้คลิกเข้าไปนะคะ โอเค ก็จะเข้าสู่ในส่วนของการตั้งค่าการส่งข้อความนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมี การตั้งค่าทั่วไป กับ ตัวช่วยการโต้ตอบนะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปตั้งค่าในส่วนของตัวช่วยการโต้ตอบนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่ส่วนนี้เลยค่ะ นี่ เขาก็จะเลื่อนมาในตำแหน่ง ที่เป็นส่วนของการตั้งค่านะคะ ในตัวช่วยการโต้ตอบนะคะ ก็จะมีส่งเข้า การ ส่งการตอบกลับด่วนถึงคนที่ส่งข้อความมาหาเพจของคุณ ก็จะมีให้เลือกเปิดตอนแรกนะคะ ก็จะอยู่ปิดใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นมีปุ่มสีฟ้าๆขึ้นมานะคะ แสดง คำว่าเปิดนะคะ ก็คือเราเปิดการใช้งานตั้งค่าตัวช่วยการโต้ตอบในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการ ให้มีข้อความหรือว่าต้องการกำหนดข้อความที่เราต้องการลงไป เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตรงด้านล่างคำว่าเปิดนะคะ ก็จะมีปุ่มคำว่าเปลี่ยนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นค่า default มาให้เรานะคะ ก็คือขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรานะคะ เราจะพยายามตอบกลับถึงคุณโดยเร็วที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขนะคะ เมื่อมีคนส่งข้อความเข้ามา ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานตัวช่วยการโต้ตอบข้อความก็จะแสดงเป็นขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรานะคะ เราจะพยายามตอบกลับถึงคุณโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนใช่ไหมคะ เราก็คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนด้านล่างปุ่มเปิดได้เลยนะคะ คลิกปุ๊บ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้เขาก็จะมีตัวอย่างเห็นไหมคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีคน ส่งข้อความมาหาเรา ปุ๊บ เขาก็จะตอบกลับไปทางเพจของเรานะคะ ก็จะตอบกลับไปอัตโนมัติเลยนี่ นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของการแก้ไขหรือเปลี่ยนข้อความกันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการ ที่จะปรับแต่งข้อความใช่ไหมคะ เขาก็จะมีให้เลือก นะคะ เพิ่มการปรับแต่งข้อความได้นะคะ คือใส่ชื่อของบุคคลเข้าไปคลิกตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราต้องการนะคะ สมมติใส่ตำแหน่งแรกใช่ไหมคะ ชื่อของบุคคลก็จะขึ้น นะคะ นี่เห็นไหม เอาออกนะคะ เราไม่ต้องการ หรือว่า เราต้องการจะพิมพ์ข้อความเพิ่มลงไปใช่ไหม แล้วก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรา เราจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด คุณสามารถ ฝาก ข้อความ ถึงเราได้ อันนี้คือข้อความที่เราต้องการจะให้แสดงใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการเพิ่มการปรับแต่งนะคะ ก็จะนอกจากชื่อของบุคคลแล้วก็สามารถเลือกนามสกุลของบุคคล หรือว่าทั้งชื่อทั้งนามสกุลก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราวางด้านหน้าใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้ที่ตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะคะ เลือกตำแหน่งด้านหน้าปุ๊บใช่ไหม ก็จะขึ้นเป็น เหมือนถ้าเราเลือก ทั้งชื่อทั้งนามสกุลก็จะ ขึ้นทั้งชื่อนามสกุลของเฟซที่ทักข้อความเรามานั่นเองนะคะ โอเค เมื่อเราแก้ไขข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกปุ่มบันทึกได้เลย เห็นไหมคะ ข้อความตัวอย่างของเราตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราได้ทำการ แก้ไขไปนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาลองทดสอบกันดูนะคะ นี้เราลองส่งเป็นรูปไลค์ เห็นไหมคะ ข้อความก็จะทำการตอบกลับเราอัตโนมัตินะคะ ลองส่งไปอีก นี่ ได้ ก็คือ ข้อความอันนั้นอะ เหมือนกับว่า เป็นข้อความที่ใช้สำหรับ ครั้งแรกใช่ไหมคะ เมื่อมีคน ทักแชทเรามานะคะ ก็จะขึ้นแค่ครั้งแรกเท่านั้น โอเคนะคะสำหรับ วิธีการ ตั้งค่าตัวช่วยการโต้ตอบอัตโนมัติใน Facebook Fanpage ก็มี เท่านี้นะคะ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถถามกันเข้ามาได้อีกเช่นกันนะคะ หรือว่าใครต้องการให้เราแบ่งปันความรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถจะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆจาก LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆจากเราค่ะ